สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำงานส่งอาจารย์เก่งเป็นงานที่2ของเทอมที่2นะฮะ งานนี้คล้ายๆเหมือนของ งานที่แล้ว แต่ มีเปลี่ยนไปก็คือ คราวนี้จะมีค่าเพิ่มมาขึ้น แล้วก็เปลี่ยน โค้ดอะไรนิดๆหน่อยๆ นะฮะ เริ่มกันเลยแล้วกัน ค่า public name HP XP คือข้อมูลตัวละครของเราที่เราจะมาใส่นั่นเองนะฮะ ก็อยู่ตรงนี้ ซึ่ง ส่วนนี้ จะรันได้ก็คือมาจากตรงนี้นะฮะ ซึ่ง ก่อนที่เรา ตรงนี้จะไปโผล่นะฮะ ส่วนของตรงนี้จะไปโผล่ เรายังมีค่าตรงนี้ที่เราต้องรันอีกรอบนึง และตรงนี้ด้วย ซึ่ง มันจะควบคู่กับตัวคอนโซลนั่นเองนะฮะ ก็คือส่งข้อมูลตรงคำสั่งตรงนี้มา แล้วมาให้ตรงนี้รันให้ แล้วก็ส่งข้อมูลกลับไป ก็คือเอาตรงข้อมูลตรงเนี้ย กับ ตรงนี้นะฮะ ควบคู่กัน ก็คือ ถ้าเป็นเอาตรง XP เนาะ XP กับ Level คืออะไรตอนนี้ ก็คือถ้าคุณมี XP ตั้งแต่ 1 ถึง 2,000 คุณอยู่ที่ Level 1 2001 ถึง 4,000 คุณอยู่ที่ Level 2 อะไรประมาณนี้ ก็คุณตั้งค่า ตรงนี้ก็คือ อันนี้เองนี่เอง XP ไว้ที่เท่าไหร่ คุณก็จะอยู่เลเวลนั้น ก็ตั้งอะไรก็ตั้งอะฮะ ตามใจชอบ ตรงนี้ ก็คือ ส่งข้อมูลตรงนี้ มาให้ตรงส่วนนี้รันแล้วส่งข้อมูลกลับไป ให้หน้านี้ แสดงผล ก็ มันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยฮะ ไม่รู้เป็นที่โปรแกรมฮะ มันไม่ช่วยเชี่ยอะไรเลย ก็อยากจะรันให้ดูว่ามันรันได้นะฮะ แต่มันรันไม่ขึ้นเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ฮะ มันรันได้ แต่ว่าพอคอมไพล์ไม่ผ่าน นั่นเองโอ้มวย โอเค ก็ ขอบคุณครับผม